แกงเห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดอุซิเงะ ใส่ผักหวาน ใส่ใบอีตู่ คนๆโอ้หอม เป็นเมนูท้าทายสงกรานต์ อืม ใส่ผักหวานป่า อืมผักหวาน อ๋อ อืมแกงเห็ดใส่ผักหวานป่าครับ อืมครับ ใส่ปลาหมึกสุดท้าย อาหารไม่มีสูตรตายตัวพี่น้อง แกงเห็ดใส่ปลาหมึก กดจวด แต่บอกว่า ใส่ยะนางด้วย จวดพร้อมดื่มพร้อมเสิร์ฟ